จากห้องแอร์สู่ผืนนา หนึ่งในเรื่องเล่าเก็บตกจากโซเชียล ซึ่งนายตู่กับ เอ ไอ นำมาเรียบเรียงใหม่ ถ้าชอบก็ติดตามกันครับ ชีวิตผมเคยดีๆ ทำงานออฟฟิศเงินเดือนมั่นคงห้องแอร์เย็นฉ่ำ แต่แล้วทุกอย่างก็พลิกผันเมื่อยายที่ป่วยหนักต้องการคนดูแล ผมตัดสินใจลาออกจากงานกลับมาบ้านเกิดเพื่อดูแลยาย หลังจากยายจากไป หน้าที่ดูแลพ่อผู้สูงอายุก็นอนอยู่บนบ่าผม นาข้าวของครอบครัว ที่เคยให้คนเช่าทำกลับกลายเป็นภาระหนักรายได้ที่ได้ไม่พอค่าใช้จ่าย ทำเองดีไหม คำถามนี้วงเวียนอยู่ในหัว ผมตัดสินใจลงมือทำนาด้วยตัวเอง แม้จะไม่มีประสบการณ์มาก่อนก็ตาม ปีแรกๆผลลัพธ์ก็ไม่ดีเท่าไหร่ ต้นทุนการผลิตสูงรายได้จากการขายข้าวก็น้อย ต้องหาทางออก ผมเริ่มศึกษาแนวทางเกษตรผสมผสาน แนวทางที่เน้นการพึ่งพาตนเอง ลดต้นทุน เพิ่มรายได้ และสร้างความยั่งยืน จากนาข้าวสู่สวนผลไม้หลากหลาย ผมแบ่งพื้นที่นาสามไร่ปลูกต้นโกโก้ ด้วยความหวังว่าจะเป็นรายได้เสริม ต้นโกโก้เติบโตงอกงาม ช่างเป็นภาพที่ชื่นใจ แต่แล้วฝันร้ายก็มาเยือน น้ำท่วมสองปีซ้อนต้นโกโก้ตายเกือบหมด ไม่สิ เราต้องไม่ยอมแพ้ ผมปรับแผนใหม่ เปลี่ยนพื้นที่ปลูกโกโก้มาปลูกผลไม้หลากหลายชนิด ทุเรียนลำไยฝรั่งมะขามเทศ สวรส นาที่ลุ่มปลูกบัวหลวงสีชมพูและสีขาว สนามสองสัตว์เลี้ยงปลา ปลูกสับปะรดบนพื้นที่ดอน และหญ้าแพงโกล่าหก ไร่ เหลือพื้นที่นาไว้ปลูกข้าวไว้กินเอง นี่แหละคือสวนป่วนๆของฉัน อุปสรรคและความท้าทาย มันอาจจะดูเหนื่อยยาก ทำคนเดียวแถมยังต้องดูแลพ่ออีก แต่ผมไม่เคยท้อบอกกับตัวเองเสมอว่า สู้ๆนะตัวเอง น้ำท่วมสองปีซ้อนเล่นเอาต้นโกโก้ตายเกือบหมด แมลงศัตรูพืชก็เยอะโอย ปวดหัว ต้นทุนก็สูงรายได้ก็ไม่แน่นอน ทำคนเดียวไม่มีเวลาพักผ่อนเลย รอยยิ้มและกำลังใจ แต่รอยยิ้มของพ่อคือกำลังใจสำคัญ ผลผลิตจากสวนคือรางวัลอันล้ำค่า ผักผลไม้ในสวนเริ่มออกผลแล้วเย้ มีรายได้จากการขายผลผลิตบ้าง พ่อมีสุขภาพดีมีความสุขกับสวน ได้เรียนรู้ทักษะใหม่ๆ เกี่ยวกับเกษตร มีความสุขกับชีวิตที่เรียบง่าย สักวันสวนของฉันจะต้องปัง สักวันหนึ่งสวนผสมผสานของฉันจะต้องสำเร็จ ผมมั่นใจในตัวเองมั่นใจในแนวทางที่เลือก นี่แหละคือชีวิตใหม่ชีวิตที่ฉันเลือกเอง บทเรียนชีวิต ชีวิตบนเส้นทางเกษตรผสมผสาน เต็มไปด้วยความท้าทายและอุปสรรค แต่ด้วยความมุ่งมั่นอดทนและความรักในสิ่งที่ทำ สักวันหนึ่งความฝันของฉันจะเป็นจริง คำคม ความสำเร็จไม่ได้เกิดขึ้นเพียงชั่วข้ามคืน แต่มันเกิดขึ้นจากความพยายามอดทนและความมุ่งมั่น ชีวิตที่เรียบง่ายเต็มไปด้วยความสุขที่แท้จริง ฝากไว้สำหรับใครที่กำลังท้อแท้ สิ้นหวัง อยากให้ลองมองหา ความฝันของตัวเองแล้วลุกขึ้นมาสู้เพื่อมัน สักวันฝันของคุณจะเป็นจริง จบ จากห้องแอร์สู่ผืนนา ติดตามเรื่องเล่าเก็บตกจากโซเชียลต่อไปเร็วๆนี้ ขอได้รับความขอบคุณ จาก A Man Called Too นายตู่ วณิพกออนไลน์ สวัสดีครับ